ปัญหาคือตาปลือนะคะ ตาง่วงแล้วก็หางตาตกหน้าอกนะคะ แบนราบจมูกก็คือไม่ค่อยมีมิตินะคะเวลาถ่ายรูปต้องหามุมหาแสงตลอดเป็นคนที่แบบเราจะสวยมุมเดียว สวัสดีค่ะอ๋อนะคะ วันนี้ก็มาศัลยกรรมตาจมูกหน้าอกพร้อมกันเลยค่ะ ก็สนใจที่ทำศัลยกรรมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไปสอบถามเพื่อน เพื่อนก็เลยแนะนำให้เป็นคุณหมอเอ๋ภัทรวิรานะคะอ๋อก็เลยไป search หาข้อมูลตามเพจ แล้วก็ใน TikTok นะคะ ดูรีวิวต่างๆ ก็เลยแบบ ทรงจมูกตรงตามลิปที่เราต้องการนะแล้วทรงสวยเคสหลุดน้อย ลองมา consult กับหมอดูนะคะ ก็เลยรู้ว่าคุณหมอทำงานอยู่ที่ APS Clinic นะคะ ที่สำคัญคุณหมอเป็นเจ้าของที่เองด้วยค่ะ ที่มาทำนะก็คือตานะคะ จมูกแล้วก็หน้าอก ตาเนี่ยอ๋อมีปัญหาคือตาปลือนะคะ ตาง่วงแล้วก็หางตาตกส่วนจมูกก็คือไม่ค่อยมีมิตินะคะ เวลาถ่ายรูปต้องหามุมหาแสงตลอด เป็นคนที่แบบเราจะสวยมุมเดียว คือหน้าฝั่งนี้ก็เลยมาทำให้มีมิติไปเลยดีกว่า จะได้ขึ้นกล้องด้วยค่ะ ส่วนหน้าอกนะคะ แบนราบรู้สึกว่ามันใส่เสื้อผ้าไม่สวยละเราก็เลยมาเสริมเพิ่มความมั่นใจเพื่อใส่เสื้อผ้าสวยนะคะ หลังจากที่ได้ปรึกษาคุณหมอนะคะ หมอก็อธิบายถึงปัญหาและก็การแก้ปัญหาของเราได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ ก็เลยตัดสินใจทำ3อย่างพร้อมกันเลยค่ะ จมูกทำกับหมอเอ๋ภัทรวิรานะคะ ส่วนตากับหน้าอกทำกับหมอศิศิวัฒน์ค่ะ หลังทำศัลยกรรมนะคะ 3 อย่างคือตา จมูก แล้วก็หน้าอกนะคะ ครบ 14 วันนี้ไม่มีความบวมความช้ำอะไรเลยค่ะ ปกติมาก รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยถ่ายรูปหน้าเราดูมีมิติ ไม่ว่าจะหันแบบมุมข้าง มุมตรงอะไรเงี้ย มันเป๊ะทุกส่วน แล้วก็มีคนแบบทักว่าแบบเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ค่ะ ไทยแท้ รู้สึกภูมิใจประทับใจมาก เพราะว่าออกไม่ได้มี reference ให้คุณหมอดูเลย ให้คุณหมอแบบจัดสรรให้เอง แล้วก็เป็นทรงที่เข้ากับหน้าออกมากๆค่ะสำหรับใครที่กังวลที่จะทำศัลยกรรม แล้วก็กลัวการทำศัลยกรรมนะคะอ๋อคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยค่ะ เพราะมันเป็นการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ The Beauty We Can Craft สรรสร้างความงามตามนิยามของคุณ